มาแล้วขบวนแก้จน ช่วยคนจน ช่วยเกษตรกร ตลอดทั่วไทยไปทั่วอาเซียน กับ Growfeed E Tox นาโนซิลเวอร์ที่จะมาช่วยลดต้นทุน เพิ่มคุณภาพ เพิ่มผลผลิต พิชิตความจนมีแต่รวยรวย
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาติดตามผลกับเกษตรกรที่เป็นฟาร์มหมู เรียกว่าฟาร์มใหญ่เลยครับครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ
ครับพี่เหตุผลหนึ่งก็คือ
หมู
ที่ผ่านมาเป็นไงฮะ
หมูป่วยค่ะ กินแล้วไม่โตค่ะ
กินแล้วไม่โต
<chuckles> กินแมลง
อ่า
<chuckles>
ขี้กิน กินเหม็นมาก
ค่ะ สุขภาพไม่ค่อยดี
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอยู่กับฟาร์มหมูมาสิบสามปีสูดแก๊สเข้าไปทุกวันทุกวัน
ค่ะ
รู้เลยว่าร่างกายอ่อนแอจริงไหมพี่
ค่ะ
วันนี้ครับโกลฟีดนะฮะโกลฟีดจะมาทำให้พี่เบญจารวยเอาไหมพี่
ค่ะ
อ่าเอานะฮะเพราะบริษัทบวรธนสิน
ค่ะ
คอนเซอร์เวชั่นจำกัด กล้าการันตีกับพี่ว่า
ค่ะ
ถ้า พี่ขาดทุน บริษัทคืนให้หมดเลยครับ
ค่ะ
พอใจไหมพี่
ค่ะ
พอใจนะ
พอใจค่ะ
อ่าพอใจแล้วเราจะมาติดตามผลตลอดเวลาขอขอบคุณพี่เบญจาอย่างสูงแล้วโอกาสหน้าติดตามชมนะครับว่า วันที่เราสัมภาษณ์กันวันนี้ จะ เกิดผลอย่างไร วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
นี่คือขบวนการแก้จน ซอยคนจน ซอยเหลือเกษตรกร ตลอดทั่วไทยไปทั่วอาเซียน คุณคือคนต่อไป ที่โกฟีดสิไปซอยแก้ปัญหานะครับ <laughs>